สวัสดีค่ะ Happy Weekend ทุกคนนะเพื่อนๆ เออเขาบอกว่าเวลาออกมาทักทายไม่ต้องใช้คำว่าสวัสดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เส้นผมอะไรมาพันพันริมฝีปากเห็นหน้าลายๆอย่าตกใจนะคะ เพราะว่าทาครีมกันแดดนะคะ ส่งไปให้เห็น ท้องฟ้า ว่าแดดดีโคตรๆเลยเพื่อนๆแดดดีแดดดีโคตรๆเลย นะ อืม เห็นแดดไหม sun solar sun solar sun จะเอาเอา power solar sun ก่อนเด้อ <laughs> ฉายให้ดูนะคะ นี่คือสแกนดิเนเวียนนะเด้อขั้วโลกเหนือไม่ต้องกลัวว่า ถามว่ากลัวไหมนะคะถามว่ากลัวไหมอะไรเงี้ย หวัดกลัวไหม อากาศหนาวเย็นอะไรเงี้ย snow หิมะ snow หิมะไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนนะคะ เพราะว่ามันทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะแต่ถ้าเรา activity นะคะ exercise นะคะ exercise ด้วยนะคะ มันก็ไม่ต้องไม่เห็นน่าหวาดกลัวอะไรเลยนะคะ เอ่อถ้าเรา exercise training นะคะ exercise training ทุกประเภทนะคะ กีฬาในร่มกีฬากลางแจ้งเราไม่เห็นน่ากลัวตรงไหน พอหน้า snow ลงเราก็ไปเล่นสกีนะคะ หน้า snow ที่มันลงนะคะ หิมะ snow ลงนะคะ เราก็ไปเล่นสกีไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนนะคะ เพราะว่าการรักษาร่างกายให้อบอุ่นนะคะ การรักษาร่างกายให้อบอุ่นแล้วก็ มีเงินก็ซื้อเข้าไปดิเพื่อนๆนะคะ มีเงินเก็บไว้บูชามึงเหรอ บูชาเตี่ยมึงเหรอนะเออมีเงินก็ใช้เข้าไปนะคะทำงานได้เงินซื้อสิอุปกรณ์ที่มัน protection ร่างกายของเรานะคะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ แต่ exercise นี่ไม่ได้เสียเงินนะคะ exercise เนี่ยวิ่งก็ไม่ได้เสียเงินเอ่อ ตีเทนนิสก็ไม่ได้เสียเงินนะคะ เล่นกีฬาในโรงยิมก็เสียแค่ชั่วโมงแค่นั้นเอง กีฬาในร่มนะ เออตีกอล์ฟก็ไม่ได้เสียเงิน ตีกอล์ฟก็ตีฟรี สนามเขาให้เล่นฟรีก็มีสนาม training ไม่ใช่สนาม professional นะคะ ตี play กอล์ฟก็ฟรีนะคะ ก็มีสำหรับ amateur land แล้วก็ professional land นะคะ เก้าหลุมเราตีได้ฟรีนะคะเก้าหลุมตีฟรีนะคะสิบแปดหลุมตีเสียเงิน <laughs> ต้องผ่านการเรียนการสอนทุกอย่างนะคะถามว่า สิบสองชั่วโมงอ่ะไอ้ไอ้สิบสองสิบสองเดือนเนี่ย twelve month เนี่ยถามว่าน่ากลัวไหมไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลยสนุกออกนะคะ การใช้ชีวิตที่ เราคิดว่ามันสนุก เราคิดว่ามันเพลิดเพลิน เราได้แสง power solar ของ solar sun ดูเงา shadow ข้างหลังก็ได้นะคะ เออ นะ เห็นเงาไหม เงา shadow ข้างหลังนะคะ เงา shadow ข้างหลังก็คือเงาของเอ่อแสงพระอาทิตย์นะคะ ที่สาดส่องเข้ามานะคะ อันนี้ยืนอยู่หลังบ้านนะคะ super convenient นะคะเพื่อนๆ International Airport เห็นไหมเครื่องบินเสียงเครื่องบินมันขึ้นลงวือวาวือวาวือวา สองสองกิโลเมตรนะคะ แล้วก็ค่ายทหารอยู่ข้างหลัง ไม่ให้รักทหารจะไปรักใครอ่ะ <laughs> เห็นทุกวันแหกขี้ตาตื่นมาเจอแล้วทหารวิ่งจ๊อกจ๊อกจ๊อกจ็อกกิ้งนะคะ เออค่ายทหารอยู่หลังบ้านไม่รักทหารรักใครอ่ะเนาะโอเคเนาะแล้วก็ พูดอะไรอีกวะ งง นะ อ่ะ เอานี้ไอ้หน้าชัดๆเห็นชัดๆนะคะ ถามว่าอยู่ต่างประเทศกลัวไหมไม่เห็นน่ากลัวไหนเลยนะคะไม่เห็นน่ากลัวเลยนะคะกลัวสภาพดินฟ้าอากาศไหมค่าครองชีพมันสูง คุณหาเงินคุณทำงานคุณหาเงินในต่างประเทศนะคุณก็ใช้เงินในเรทในต่างประเทศมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้สูงอะไรนะเพื่อนๆไม่ได้สูงอะไรนะคะ คือมันมันไม่ได้สูงอะไรนะมันมันขึ้นอยู่ที่เรานะคะเรา จะใช้เงินแบบไหนประหยัดเงินยังไงนะคะเราถ้าประหยัดมากเกินไปก็อดตายซะตายก่อนได้ใช้เงินตายก่อนได้ใช้เงินกลัวไหมกลัวไหมกลัวแบบนี้ไหมนะคะตายก่อนได้ใช้เงินน่ะนะคะหลายคนนะคะฝรั่งบางค่าที่ในต่างประเทศเนี่ยส่วนมากจะคิดว่าอุ้ยเราเดี๋ยวเกษียณมาเราไม่มีเงินเก็บเราไม่มีเงินซื้อกินใครจะมาเลี้ยงดูเราอะไรเงี้ยลูกเต้ามันก็ไปมีลูกมีผัวมีเมียกันหมดอย่างเงี้ยใช่ไหม เก็บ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 เงินเออพอตายแล้วไม่ได้ใช้เงิน ลูกหลานมาเอาไปเผาผลาญเอาไปใช้สร้อย เยอะเลยนะเยอะเลยค่ะคนคิดแบบนี้เยอะเลยนะคะนะคะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะมนุษย์ในโลกใบนี้คิดอย่างเงี้ยกลัวอดตายว่ะกลัวไม่มีกินเดี๋ยวแก่มาใครจะเลี้ยงกูวะเกษียณมาใครจะเลี้ยงลูกลูกเต้ามันก็ไปหมดเปิดดากไปหมดเออนะเนี่ยส่วนมากก็จะคิดอย่างนี้นะคะที่จริงมัน มันไม่เราไม่จำเป็นต้องประหยัดมากจนเกินไปนะคะเพราะว่าอยู่ในสแกนดิเนเวียนอยู่ใน ยุโรปบางประเทศเนี่ยที่เจริญแล้วสิบห้าสิบห้าประเทศประเทศในยุโรปภาคียุโรปที่เจริญแล้วเนี่ยมันมีสวัสดิการ มันมีสวัสดิการเวลาเรายังอายุยังน้อยเราทำงานทำงานทำงานเกินสี่สิบปีเนี่ยคุณได้ค่า pension ได้ค่า holiday คุณได้ทุกอย่างนะคะคุณได้ pension นะคะคุณได้ดีมากนะคะเกษียณมาคุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะถ้าคุณทำงานสิบปียี่สิบปีค่าเงินเกษียณคุณอาจจะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่ที่การทำงานนะคะการเสียภาษีให้กับรัฐด้วยนะคะตอนที่คุณมาในวัยไหนล่ะคุณมาวัยสี่สิบคุณมีโอกาสทำงานได้แค่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าปี หกหกเขาเกษียณ นะคะแล้วถ้าคุณมาอายุตั้งแต่เล็กๆเออติดท้องพ่อทั้งแม่มามาอายุสิบขวบคุณสามารถทำงานได้สี่สิบปีคุณเกินสี่สิบปีโอ้ยคุณไม่ต้องห่วงบำเหน็จบำนาญคุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม <laughs> บางทีได้บางคนได้เกินร้อยอีกนะเสร็จแล้วถ้าคุณมีเงินคุณรู้จัก ปรับสภาพการเงินปรับสภาพ economic ของคุณคือรันเวย์รันเวย์กับสภาพ economic ของคุณนะคะ financial ของคุณเนี่ยคุณรันเวย์ไปทำธุรกิจอย่างอื่นเหมือนกับพี่คิมเนี่ยเออกูเกษียณไว้กูกูไม่เอาวะกูกูลาละกูลาออกจากงานประจำละห้าสิบแล้วก็หลังห้าสิบก็เก็บเงินเอาเงินตัวนั้นมาพาทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาทำธุรกิจ เกี่ยวกับ Network Marketing มาทำตัวธุรกิจเกี่ยวกับ Home Based Business Industry เอามาทำเกี่ยวกับ Freelance Job นะคะ เอาเงินที่เราเอ้ยกูเบื่อแล้วว่าทำงานห้าสิบปีกูเบื่อแล้วกูลาออกแล้วกูไม่อยากแก่ตายก่อนได้ใช้เงินกูอยากมีความสุขกูอยากมีความสวยอยากมีความเปล่งปลั่งออร่ากูอยากมีชีวิตที่สดชื่นที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้รอบโลกนะคะก็หันมาทำธุรกิจ Network Marketing นะคะนะคะ ออนไลน์ Network Marketing Freelance Job อย่างเงี้ยมันสบายโคตรๆนะคะมีอิสรภาพทางเวลาอิสรภาพทางการเงินนะคะ อิสรภาพทางเวลาอิสรภาพทางการเงินมันมีครบวงจรให้คุณได้เลือกนะคะนี่คือระบบนะระบบการวางแผนของชีวิตนะคะแล้วเงินที่ได้สะสมมาพี่กิมก็โยนเทลงในเล่นหุ้นนะคะคือ shop of the Aksia นะคะ stock exchange นะคะคือเทเทลงเลยเทลงทุกบาททุกสตางค์เงินที่เก็บสะสมมานะคะทำงานมาห้าสิบปีเงินเก็บสะสมมาแล้วก็ยอดทุกอย่างนะคะที่เก็บมาเก็บสะสมมาเทลงเล่นหุ้นหมดเลยคือเทลงในตลาด stock exchange ของอเมริกานะคะ Stock Exchange ของอเมริกาตอนนี้เรตติ้งขึ้นนะคะใน NASDAQ นะคะ NASDAQ เกี่ยวกับ High Technology ระบบ เอ ไอ ทุกอย่างนะคะ NASDAQ มารวมหมดแล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เหมือนน้อง ซี เค ชงนะคะเราโยนโยนเงินทิ้งลงไปในในในจุดนี้นะคะโยนเงินทิ้งลงไปในตลาด Aksia ในตลาด American World Trade อย่างนี้นะคะเราไม่ต้องกลัวหรอกหลับๆตื่นๆเราก็ได้เงินนะคะอย่าไปคิดมากนะคะแต่ถ้าหลายๆคนมาชวนพี่คิมให้เล่นหุ้นเกี่ยวกับเรื่องหุ้นทองคำเอ่อหุ้นน้ำมันหุ้นนู่นนี่นั่น พี่คิมไม่เล่นนะคะหุ้นจิ๊บจอยพี่คิมเล่นหุ้นกับอเมริกานะคะ American Trader นะคะ American Trader เกี่ยวกับ Stock Exchange นะคะคือ NASDAQ นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่าพวกเกี่ยวกับ High Technology ทุกอย่างเนาะเออเอ่อไม่ว่าจะเป็น Amazon ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Word ไม่ว่าจะเป็นของ Elon Musk Tesla นะคะก็ SpaceX นะคะก็ลงเทเทเงินเล่นเล่นหุ้นตัวนี้ฮะเล่นหุ้นแบบใหญ่ๆเลยนะคะซื้อหุ้นในอเมริกาแล้วเราไม่ต้องไปหวังว่าเออวันนี้กูต้องได้กำไรพรุ่งนี้ต้องได้กำไรนะคะลืมๆไปสักห้าปีสิบปีคุณได้เป็นเศรษฐี billionaire นะคะไม่ใช่ millionaire นะคะ billionaire นะคะลืมไปสักห้าปีสิบปีคุณได้เป็นเศรษฐีระดับ billion นะคะ B นะคะ start ด้วย B นะคะ billionaire นะคะหนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันล้าน หนึ่งพัน millionaire นะคะเท่ากับหนึ่ง billionaire นะคะ คุณคิดไปแล้วกันว่าคุณจะบวกลบคูณหารได้เท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะหลับๆลืนๆหลับๆลืนๆอย่าไปพะวักพะวงว่าเอ้ยกูเหมือนบางคนเล่นหุ้นฮะเล่นหุ้นทองคำเล่นหุ้นนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นเนี่ย rate เงิน exchange นะ world exchange with rate exchange with currency นะคะบางคนบ้าบ้าเล่นหุ้นก็จ้องจ้องจ้องดูทุกวันกูอยากได้กำไรไว้กูจะต้องถอนออกมากูจะต้องซื้อเข้าไปอะไรเงี้ยแบบหุ้นรายวันเนี่ยหุ้นรายวันหุ้นรายรายอาทิตย์เนี่ยไม่ดีนะคะอย่าไปเล่นนะคะมันเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงนะคะ อย่างพี่คิมเก็บเงินแบบว่าทุกบาททุกสตางค์มาห้าสิบปีใช่ไหมก็มีทุนพอสมควรที่ยักษ์ใหญ่อยู่ในมือแล้วก็กระโจนลงเล่นหุ้นเลยฮะตอนนี้ก็ เทเงินนะคะเทเงินทุกบาททุกสตางค์ในรอบห้าสิบปี ตอนพี่คิมขอออกจากงานลาออกจากงานแล้วกูไม่อยากไปขี้ข้าใครนะคะลาออกจากงานตอนห้าสิบ ห้าสิบปีนะคะแล้วตอนนี้หกสิบหกนะคะสิบหกปีพี่คิมเทเงินทุกบาททุกสตางค์ลงให้ลงเล่นหุ้นในเวิร์ใน World Trade World Trader ของอเมริกา ยู เอส เอ นะคะ ตลาดหุ้นนะคะก็หลับหลับตื่นตื่นมันก็ได้เงินนะเนาะนอนหลับได้เงินล้านนอนตื่นได้เงินล้าน <laughs> เออไม่ใช่ว่านอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนไม่เอานะคะนอนหลับได้เงินล้านนอนตื่นได้เงินล้านไปท่องเที่ยวได้เงินร้อยล้านอะไรเงี้ยเออเอาแบบนี้ค่ะเอาชีวิตที่สะดวกสบายไม่เอาชีวิตที่ลำบากนะนี่คือการอ่า การปฏิวัติในในอัตราเงินใน Pocket Money ของเราการปฏิวัติอัตราเงินในการทำธุรกิจใน Pocket Money หลังเกษียณแค่นี้เนาะไปแล้วนะคะแดดใกล้หมดแล้ว Thanks for watching อย่าลืมทำตามพี่คิมนะรวยทุกคนค่ะไม่มีจนหรอกค่ะ